ค่ะที่เห็นนี้เป็นผักกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งนี่ก็ได้ประมาณ 15 วันนะคะ 15 วันเดี๋ยว กวางตุ้งเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องโตหรือเป็นดอกนะคะ เราก็กินได้ไปเรื่อยๆนะคะ กวางตุ้งนี่ก็พอเป็นใบอย่างนี้เราก็กินได้แล้ว แกงได้แล้ว หรือผัดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นกวางตุ้งก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่โตไวแล้วก็ให้ผลผลิตไวนะคะ ตลาดก็ต้องการนะคะ โดยเฉพาะผักที่ ปลอดสารพิษเนี่ยนะ ปลอดสารพิษเนี่ยเขาชอบนะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ กำลังงามเลย เป็นกวางตุ้งแปลงนี้กวางตุ้งทั้งนั้นเลยนะคะ เราไม่ต้องถอนมาปลูกนะคะ คือต้นไหนที่ ใหญ่นะ ต้นไหนที่โตแล้วก็เก็บไปขาย นี่เป็นกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งของเรา แปลงนี้ก็กำลังหว่านเหมือนกัน กวางตุ้งทั้งนั้นเลยนะคะ กำลังออก ค่ะแปลงนี้ก็เป็นคะน้านะคะคะน้าก็เพิ่งหว่านเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่น่าจะประมาณ10 วัน คะน้าเนี่ย10 วันได้อย่างนี้นะคะ เราหว่านละ เราจะไม่ถอนมาปลูกนะคะ ดูใช้วิธีหว่านห่างๆ ก็พืชพวกนี้เนี่ยปลูกโตไวทันใจนะคะ ขายได้ ถ้าเหลือจากกินแล้วก็จำหน่ายนะคะ นะ เป็นผักปลอดสารพิษบ้านเรานะคะ ค่ะนี่อีกอันนึงนะคะผักกาดขาวปลีเนี่ยนะคะ เริ่มห่อแล้วนะคะ นะเป็นผักกาดขาวปลีปลอดสารพิษนะคะ ก็เป็นผักที่ ให้ผลผลิตไวนะคะ ผักขาวปลีนะคะ ต้นไหนที่ขายได้แล้วก็ถอนออกไป ขาวปลีเห็นไหมคะ นะ ก็กำลังเลย พาเพื่อนๆมาชมสวนผักนะคะ เผื่อว่า ใครจะเกิดไอเดีย นะ ปลูกเองกินเองขายเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลาง ผักขาวปลี เป็นผักที่โตไวนะคะ โตไวที่คนนิยมกินนิยมรับประทานกันนะคะ ค่ะ อันนี้อีกตัวนึงผักเขียวปลีนะคะ เขียวปลีนี่ใช้ทำผักกาดดองก็ได้ หรือจะแกงส้มก็ได้นะคะอันนี้เป็นผักกาดเขียวปลี นะคะ เห็นไหมคะ เขียวปลีต้นนี้ต้นใหญ่ แล้วนี้เรากำลังหว่านได้ประมาณ10 วัน หว่านในกระบะแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆนะ ในวงรถ นะปลูกผักกาดเขียวปี โดยใช้ภาชนะที่เหลืออยู่ใช้วงรถนะคะ สวยด้วย เป็นผักที่ปลูก ได้กินไวแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ไวนะคะ คือเขียวปลีขาวปลีอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นต้นเล็กๆเราก็เริ่มกินได้แล้ว